39 เลขออก 593 ครับนี่ครับ เข้าเยอะมากครับผม นี่ครับ เข้าเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเขียนแนวทางของเลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับ งวดที่แล้ว 442 ครับ แม่นมากครับผมเนาะนี่ครับผม ล่างอย่างเดียวให้ 442 เข้าตรงๆครับ เพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ครับผมเนาะผมลงคลิปของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีไปครับ เพิ่นก็โทรมาพอดีครับผมเนาะ ครั้งแรกจะลงให้ FC ทางช่องพรุ่งนี้ก็เลยว่า ลงวันนี้ดีกว่าครับผมเนาะเพื่อ FC ทางช่องถามหาครับผม มาครับผมมาครับ เลขล็อกจากกทมครับผม ล่างอย่างเดียวครับ เลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวมาฝาก FC ทางช่องครับ ย้ำครับผมเนาะถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถสแกน QR Code เข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ากลุ่มฟรีครับผมเนาะ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องนะครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ มาครับผมมาครับ เลขล็อกจากกทมครับ เลขล็อกจากกทมครับ เลขล็อกจากกทม ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว เลขล็อกจากกทมครับล่างอย่างเดียวครับมาฝาก FC ทางช่องครับ งวดนี้ให้มาครับผมล่างอย่างเดียวครับงวดที่แล้วให้4 4 2ครับเข้าตรงๆครับผมเนาะก็ถือว่าเลขเพิ่นแม่นมากครับผมงวดนี้ครับ ล่างอย่างเดียวครับ7เม็ดเดียวครับ7เม็ดเดียวครับจับคู่ให้2คู่นะครับ จับคู่ให้2คู่ครับ นั่นก็คือครับ7 0ครับ7 5ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะแป๊บนึงครับผมแป๊บนึง เดี๋ยวลงวันที่ก่อนครับ 16/6/67 ครับ 16/6/67 ครับ นี่ครับผม เลขล็อกจากกทมล่างอย่างเดียวมาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ หลังจากงวดที่แล้ว แตกตรงๆครับให้ 4 4 2 เข้าตรงๆครับ เลขล็อกจากกทมครับ มาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับงวดนี้ครับให้ 7 ครับ แล้วก็ 70 75 ครับจับคู่ให้ 2 คู่นะครับ เลขล่างผมดีกว่าหลัก 10 ล่างครับ งวดที่แล้วครับ 2 4 8 ครับเลขออกล่างครับ 42 ครับมาทั้ง 2 ตัวครับผมเนาะนี่ครับ เน้นที่ 4 นะครับเน้นที่ 4 ครับ จับคู่ 4 1 4 9 เลขออก 42 ครับผมเนาะ นี่ครับ หลัก 10 ล่างยังเดินต่อครับผมเนาะ มือนี้จะมาปล่อยวิ่งล่างให้ FC ทางช่องแล้วก็จับคู่ให้ 2 คู่เน้นๆพร้อมชุดเต็ม 9 คู่นะครับ นี่ครับ ส่วนงวดที่แล้วชุดบนครับนี่ครับชุดบนให้ 42 นะครับ ออก ล่างครับผมเนาะให้บนออกล่างครับ นี่ครับผม ของผมเองครับผมเนาะงวดที่แล้วให้วิ่ง 3 บนครับวิ่ง 4 ล่างครับ 3 ออก 93 ครับ 4 ออก 42 ครับวิ่งล่างเขามาแล้ว 3-4 งวดติดต่อกันแล้วครับผมวิ่งล่างตัวเดียวมื้อนี้จะปล่อยวิ่งล่างตัวเดียวพร้อมจับคู่ให้ 2 คู่แล้วก็ชุดเต็ม9 คู่ครับผมเนาะ แจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมตอนนี้ครับตอนนี้ผมได้ทำการเปิดกลุ่มแล้วก็เต็มไปแล้วนะครับผมไม่มีแล้วนะครับผมห้ามทักมาหาว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วเปิดแค่วันเดียวก็เต็มแล้วครับผมเนาะเปิดแค่ 3 กลุ่มครับตอนนี้เพิ่มอีก 3 กลุ่ม เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมเปิดกลุ่มหน่อยอยากเข้ากลุ่ม อยากได้แนวทางฮานอยและลาวหรือว่า อยากรู้ว่าในกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับผมเนาะกะประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ ผมเปิดกลุ่มไปแล้วหมู่บ้านนี้ก็ได้เต็มไปแล้ว อยากให้ FC ทางช่องบ่ต้องทักมาหาผมเด้อครับผมเนาะว่าอยากเข้ากลุ่มครับเพราะตอนนี้กลุ่มเต็มแล้วครับ ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ มาครับผมมาครับมาดู หลัก 10 ล่างครับหลัก 10 ล่างของผมงวดนี้ดีกว่า เลขล่างครับ หลัก 10 ล่างงวดที่แล้ว2 4 8ครับ นี่ครับ หลัก 10 ล่าง2 4 8งวดที่แล้วครับ พหัส วิ่งล่างตัวเดียวของผมนะครับผมเนาะเข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดต่อกันครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวนี่นะเข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดต่อนะครับผม หลัก 10 ล่างครับ 10ล่าง หน่วยล่างครับ หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างครับ หลัก10ล่างงวดนี้ของผมได้ที่7 9 3นะครับ หลัก10ล่าง7 9 3นะครับ7 9 3ครับหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่างครับ ได้ที่0 6 4ครับ หลักหน่วยล่าง0 6 4ครับ นี่ครับถ้าจับคู่นะครับผมจะได้ที่9คู่ตรงๆครับ9คู่ตรงๆครับ ได้ที่70 76 74ครับ90 96 94ครับ ต่อมาครับผม จะได้ที่30ครับ36ครับ แล้วก็34ครับ นี่ครับ ได้9คู่ตรงๆครับ หลัก10บนไม่ใช่ครับหลัก10ล่างครับ793ครับหลักหน่วยล่าง064ครับ ลงวันที่ครับ 16/6/67 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเมื่อ สรุปวิ่งล่างตัวเดียวให้ FC ทางช่องครับผมเนาะสรุปวิ่งล่างตัวเดียวจับคู่ให้2คู่นะครับ นี่ครับวิ่งล่างงวดที่แล้วได้4นะครับเขามา3-4งวดติดต่อกันแล้วครับผม นี่ครับ หลัก10ล่างครับ มาครับผมมาครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ สรุป คัดเน้นๆล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับ สรุปคัดเน้นๆล่างอย่างเดียวให้ FC ทางช่องครับ พหัสครับ ล่างอย่างเดียวครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อเฟซปลอมเพจปลอมนะครับ เพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับผมเนาะ หลัก10ล่างครับ793ครับหลักหน่วยล่างครับ064ครับ มาครับผมมาครับเน้นให้ วิ่งล่างครับ ล่างอย่างเดียว วิ่งครับ7ครับ ล่างวิ่ง7ครับ ล่างวิ่ง7ครับ จับคู่ให้2คู่นะครับจับคู่ให้2คู่นะครับ จับคู่ให้7 4 7 0ครับ7 4 7 0นะครับวิ่งล่างก็คือ7นะครับผม เดี๋ยวลงวันที่ก่อนนะครับ ลงวันที่16ครับ 16/6/67 ครับ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงมันไอนะครับ เอานี่ครับผมให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวของผมเข้ามาแล้ว 3-4 งวดติดต่อกันครับผมช่วงนี้กำลังเดินดีครับผมเนาะหรือว่าใครอยากได้แนวทาง เลขลาวคืนนี้ไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับเพราะว่าเลขลาวผมกับเขาบ่อยมาครับผมเลขลาวครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมวิ่งล่างตัวเดียวนั่นก็คือวิ่ง7ครับ วิ่ง7จับคู่74แล้วก็70ครับอันนี้ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม มา ชุดเต็มมาฝาก FC ทางช่องครับ นี่ครับ